มัน
ไม่พอใจเหรอ
ไม่ดูมันดูมัน
ไม่พอใจเหรอ
ฮะฮะ
ดูตามันดูตา
ตามันไม่พอ
ตามันรู้เลยรู้เลยเนี่ย
ไม่พอใจไม่ชอบใส่เสื้อ
ไม่ใช่ว่าเล่นนะเนี่ย
เออไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาชักกระเดว ชักกระเดว โมโห โมโห
อะไรอะไร
เมื่อไหร่จะได้นอน ฮะ นี่มันกี่ทุ่มแล้ว ฮะจะได้ได้นอน
ป้า
เออ
นอนนอนเฉยนอนเฉย
นอน นอนเฉยๆนอนเฉยๆโอเคนะ
เฉยนอน
นอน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  <laughs> กัดมือ ตายพอพออ่ะเนี่ยอุ้ย โมโหโมโหโมโห
อ่า
ฮะ
โมโห
โมโหมันพาน
ขัดใจแล้วมันผ่านเนี่ย
เนี่ยมันพาน
ไม่ใช่มันเล่นนะเนี่ย
ธรรมดาไม่ธรรมดา พอได้แล้วนะ
เออ
เออ
ขาโต๊ะขาโต๊ะขาเออ
ขาจักนั่น
นอนนั่นแหละนอนนั่นแหละ
อ่ะงั้นนอนตรงนั้นไปเลยนะ ดื้อนะ ใครดื้อเนี่ย แน่แน่
อันนี้
หยุดหยุด พาเพลิน
นี่ บอกบอกห้ามเล่นอันนั้นนะมันจะเล่น
พาเพลิน อุ้ยอุ้ยอะไรนี่ นี่ ดูมัน โอ้ยเวียนหัว ไปนอนนะบ๊ายบายเอาบ๊ายบายดิบ๊ายบายดิบ๊ายบายน้องสิบ๊ายบายพี่พี่สิ
น้องๆก่อน
บ๊ายบายพี่พี่ก่อนบ๊ายบายบ๊ายบาย